หากคุณกำลังประสบปัญหาตัวละครไม่เก่งขึ้นเพชรกดกาชาไม่พอ เราขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก ร้าน โอ เอส วาย เอส เติมถูกปลอดภัยไม่มี refund สามารถติดต่อได้ที่หน้า Facebook Fanpage ทางการ โอ เอส วาย เอส ดอท สโตร์ หรือ Facebook แม่ค้าสุดสวยคนนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แน่นอนว่าหากไม่สะดวกทาง Facebook ก็มีช่องทาง LINE ให้ติดต่อ แอดเลย at โอ เอส วาย เอส ดอท สโตร์ อย่าลืมสัญลักษณ์แอดด้วยนะครับ ร้านเติมเกม โอ เอส วาย เอส ทักปุ๊บ ตอบปั๊บ เติมเงินไวไม่ต้องรอนาน สะดวกปลอดภัย แม้แต่แพนด้าก็ยังชอบ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกสบายมากขึ้นครับ UgPhone เป็นแอประบบ Cloud Phone มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากที่จะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าไฟ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับ โดยราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นสำหรับตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่าเลยครับ ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้งานได้ดีและสะดวกสบายกว่าครับ ใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RovenaThePanda นะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการลงดันมังกรน้ำแข็งระดับ hard นั่นเอง ซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับว่า dungeon เนี้ยในระดับง่ายอ่ะมันก็ง่ายจริงๆ แต่พอถึงระดับ hard เนี่ยมันก็ hard สมชื่อเลยครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยอยากจะแนะนำนะครับ ถ้าหากใครมีกำลังทรัพย์ก็อยากให้ซื้อน้องไอโลน่าเนาะที่มันเป็น Imagine พิเศษสำหรับชูชีวิตเพื่อนได้มาใช้งานนะครับ มันจะทำให้เราลงดันระดับนี้ง่ายมากขึ้นเยอะเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ว่า dungeon ระดับ hard เนี่ยมันจะ hard สักแค่ไหนเชียว เอาล่ะครับ ก็มาถึงตัวบอสกันแล้วเนาะ เปิดมาเนี่ยก็จะเหมือน dungeon ระดับง่ายนะครับ ก็คือมันมีสิทธิ์ที่เพื่อนๆจะโดนแช่แข็งถ้าหากเดินออกจาก ทีมเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องคอยเกาะกลุ่มเกาะทีมอยู่ข้างๆเพื่อนๆนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะติดฟอสได้ ซึ่งจะกลายเป็นน้ำแข็งไอติมนั่นเอง ส่วนคนที่มีสัญลักษณ์สีแดงบนหัวนะครับ สามเหลี่ยมสีแดง อย่างในภาพนี้ ก็คือเขาจะเกิดอุกกาบาตน้ำแข็งอยู่บนหัวเขา เขาต้องเดินหนีออกจากกลุ่มปาร์ตี้เนาะ ถ้าเขาอยู่ตรงกลุ่มปาร์ตี้แล้วก็เขาจะทำให้เพื่อนๆโดน damage ไปด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ถ้าหากเขาเนี่ยเดินไปอยู่บนหลุมไฟแล้วก็จะทำให้หลุมไฟนั้นดับมอดไป ซึ่งตัวหลุมไฟเนี่ยมันสำคัญมากกับเราในการทำให้เราอ่ะไม่ติดการแช่แข็งเนาะ เพราะมันมีหลอดสีฟ้าอยู่บนหัวเรานะครับ ถ้าหากหลอดสีฟ้าเต็มเนี่ยจะทำให้เรากลายเป็นไอติมแช่แข็งได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่หลอดสีฟ้าจะเต็มนะครับ เราต้องไปยืนอยู่บนบอไฟ เพื่อที่จะทำให้หลอดสีฟ้าของเราหายไปนั่นเองครับ เมื่อบอสจะทำการโจมตีวงแดงใหญ่ๆนะครับ ให้เราเดินออกจากวงเนาะ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นข้อความให้เราอ่ะไปยืนบนหลุมไฟนะครับ เพื่อที่จะไม่โดนบอสตึงร่างไว้ ถ้าหากเราไม่ยืนบนหลุมไฟแล้วก็บอสจะทำการตึงร่างเราอยู่กับที่และหนีไม่ได้ครับ บางทีอาจจะเข้ามาทำ damage ต่อไม่ได้ หรือถ้าหากเราอยู่ข้างๆบอสเนี่ยบอสจะซัดให้เราตายลงตรงนั้นเลยนะครับ นี่นะครับข้อความขึ้นมาแล้วเนาะบอสหมุนเข้าสู่พื้นที่เผาไหม้เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนตึงร่าง เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นนะครับ ผมรีบวิ่งไปบนหลุมไฟเลย เพื่อที่จะได้ไม่โดนบอสล็อกขาอยู่กับที่นั่นเองครับ อยู่จนหมดท่าเลยนะครับ นี่เราก็ไม่โดนแล้ว เราก็กลับมาทำ damage บอสต่อได้ครับผม นี่นะครับจะเห็นว่าผมพยายามเดินเข้าไปในกองไฟหลังจากที่บนหัวผมเนี่ยมีหลอดฟ้าประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเนาะเพื่อที่หลีกเลี่ยงการกลายเป็นน้ำแข็งนั่นเองครับ ตรงจุดนี้นะครับที่มันขึ้นคำว่าหิมะตกหนักโปรดรวมตัวกับผู้เล่นเพียงพอเพื่อทนความหนาว แปลว่าเราต้องอยู่ใกล้ชิดกับเพื่อนๆมากกว่าเดิมนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะติดแช่แข็งง่ายกว่าเดิมเยอะเลย นี่ก็พยายามเกาะกลุ่มกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมมองเห็นว่าผมเนี่ยได้รับอุกกาบาตน้ำแข็ง ซึ่งก็ต้องเดินออกจากเพื่อน แล้วก็ห้ามโดนหลุมไฟด้วย ทีนี้ไม่พอนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตัวปืนใหญ่ที่มันคอยยิงมังกรด้านนอกอยู่เนี่ย มันกลายเป็นสีแดง ผมก็เลยรีบนำไอ้อุกกาบาตน้ำแข็งเนี่ยไปโยนใส่ไอ้ก้อนแคนนอนตัวนี้ครับ หรือปืนใหญ่นั่นเอง เพื่อที่มันจะได้หายจากสีแดงนะครับ เพราะสีแดงเนี่ยมันเกิดจากความร้อนสูงไงถ้าเอาอุกกาบาตน้ำแข็งไปวางไว้นะครับ มันก็จะ cooldown ลง แล้วก็กลับมายิงมังกรต่อปกติครับ นี่นะครับเห็นไหมว่ามันกลับมาเป็นสีปกติจากสีแดงแล้ว มันก็จะทำงานได้ปกติและยิงมังกรต่อไปนั่นเองครับ จะเห็นว่าครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่มันขึ้นให้หาพื้นที่เผาไหม้เนี่ยผมไม่สามารถหาพื้นที่เผาไหม้ได้เนื่องจากพื้นที่เผาไหม้ที่ผมเดินมาปุ๊บมันหายไปทันทีปั๊บเลยนะครับตรงนี้ก็เลยแย่เหมือนกัน ตรงนี้ก็เลยทำให้ผมกับเพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยโดนล็อกขาไว้นะครับไม่สามารถเดินเข้าไปทำ damage หรือเดินหนีไปไหนได้เลยนะครับ เห็นด้านขวาของภาพไหมครับที่ป้อมปืนกำลังโดนแช่แข็งอยู่จริงๆแล้วเราควรที่จะทำลายให้น้ำแข็งแตกนะครับเพื่อที่จะได้ให้ป้อมปืนเนี่ยใช้งานต่อได้แต่ตรงเนี้ยคือผมกับเพื่อนๆมองว่า damage น่าจะทันก็เลยไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับ มันมีอีก trick หนึ่งเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือน้ำแข็งอุกกาบาตที่มันจะหล่นใส่เราเนี่ยมันจะหล่นประมาณสี่รอบครับพูดง่ายๆคือมันไม่มีทางหล่นรอบที่ห้าแน่นอนเราก็ลองนับจังหวะดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ต่อให้ยังมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสีแดงอยู่บนหัวเราเนี่ยเราก็สามารถกลับเข้าไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆในปาร์ตี้ได้อยู่ดีนะครับ นี่นะครับหนึ่ง สอง สามและสี่ครับจากนั้นผมก็รีบกลับเข้ากลุ่มทันทีเลยครับเพราะว่ายังไงก็ไม่มีอุกกาบาตน้ำแข็งตกแล้วแน่นอนเนาะ แล้วพอเลือดมังกรเนี่ยถึงจุดๆหนึ่งมันก็จะบินไปเฟสสองคล้ายกับระดับความง่ายนั่นเองครับ แล้วพอถึงจุดนี้เราจะแยกเป็นสองทางกับปาร์ตี้นะครับ อย่างละครึ่งซ้ายขวานั่นเอง แล้วก็จะเน้นทำลายถังเพลิงเนี่ยแค่อันที่หนึ่งกับอันที่สามเท่านั้น ไม่งั้นบางทีอ่ะเราอาจจะไม่มีเวลาพอที่จะไปทำ damage นะครับ เพราะว่านะครับมันมีเวลาให้ทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวิดูที่ด้านซ้ายบนนะครับ จะเขียนว่าทำลายพายุที่มาบุก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับหนึ่งร้อยห้าสิบ เดิมทีเนี่ยมันเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบครับ มันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ พูดง่ายๆคือเรามีเวลาที่จะไปทำลายเกาะของมังกรเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบวิเท่านั้นเองครับ รวมถึงเวลาที่เราต้องทำลายกำแพงน้ำแข็งเพื่อบุกเข้าไปหามันด้วยนะ ถังที่สองจะเห็นว่าพวกผม skip นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะ แล้วผมก็มาทำลายถังเพลิงที่สามนั่นเองครับ รีบทำลายรีบให้เกิดพื้นเพลิง แล้วก็เข้าไปทำลายกำแพงน้ำแข็งโดยตีไอ้ตัวดาบหรือโล่ที่อยู่ด้านในนะครับ ถ้าฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นรูปดาบ ฝั่งขวาจะเป็นรูปโล่ครับผม พยายามเดินเกาะกลุ่มกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะติดแช่แข็งนะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมแนะนำให้เอาตัวติดกับกำแพงน้ำแข็งแล้วเอาตัวมาอยู่เหนือดาบพอดีครับ ตัวเราจะไม่ไหลออกไปไหนเนาะ เหมือนที่ผมทำอยู่ในคลิปนี้นั่นเอง ทำให้มันค่อนข้างง่ายกับการทำ damage ต่อเนื่องครับผม หลังจากนั้นกำแพงก็จะแตกลงนะครับ ถ้าเราทำลายทั้งสองด้านได้สำเร็จเนี่ย แล้วเราก็มาทำลายถังเพลิงตรงกลางครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆไม่ติดแข็งต่อเนาะ ลบไอ้ buff แช่แข็งนั่นเองครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว แต่ในคลิปนี้ผมยังเห็นว่ามีเพื่อนติดฟอสอยู่ผมเลยรีบไปช่วยพวกเขาครับ เพราะผมกังวลว่าบางทีแล้ว damage คนที่เหลือมันอาจจะไม่พอก็ได้ หลังจากช่วยเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับ ผมก็รีบทำ damage เพื่อทำลายเกาะมังกรให้เร็วที่สุดครับ เพราะมันเหลืออีกประมาณ สามสิบ วิเท่านั้นเอง แต่ยังไงก็น่าจะทันนะ ซึ่งพอทำลายเกาะมังกรเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเข้าสู่เฟสที่สามครับ จะเห็นว่ามันจะมีถังเพลิงเนี่ยอยู่ทิศเหนือใต้ออกตกเลย โดยปกติแล้วนะครับ ปาร์ตี้ทั่วไปจะทำลายถังเพลิงตามเข็มนาฬิกาครับ เริ่มจากทิศเหนือ แล้วไปทางขวา ไปทางใต้ แล้วไปทางซ้ายนั่นเองครับผม โดยถังเพลิงพวกนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีวงแดงๆอยู่เนาะ ตรงนี้มันคือเหมือนมีเกาะไฟอยู่ครับ การที่เราจะทำลายเกาะไฟนี้ได้เนี่ย เราต้องนำอุกกาบาตน้ำแข็งไปวางไว้บนนั้นก่อน ไม่งั้นเนี่ยต่อให้เราตีแทบตายยังไงอ่ะ ถังก็จะไม่แตกออกมาเป็นหลุมไฟให้เรานะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าเพื่อนที่มีสัญลักษณ์อุกกาบาตน้ำแข็งอยู่บนหัวเนี่ยพยายามวิ่งไปที่ถังเพลิงเพื่อลบเกาะไฟของมันออกนั่นเองครับ อาเกาะไฟโดนลบออกไปแล้วนะครับทีนี้เราก็สามารถทำลายถังเพลิงได้ทันทีเลยผมก็ไม่รอช้ารีบไปโจมตีใส่เลยครับเพื่อสร้างหลุมเพลิงขึ้นมาเนาะ ที่เหลือเราก็พยายามทำ damage ใส่บอสให้ทันแล้วก็คอยทำลายน้ำแข็งของเพื่อนๆที่ติดฟอร์สด้วยนะครับ
みんな、これで。
ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดมีไอโลน่าเนี่ยมันจะทำให้ลงดันนี้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่าดันเนี้ยชุบชีวิตได้แค่คนละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองแต่ไอโลน่าสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ถึงสี่คนในครั้งเดียวเลยทุกๆหนึ่งร้อยห้าสิบวิครับผม
悔しい。
อันนี้ก็คือไอโลน่าเขารี cooldown ไม่ทันนะครับผมก็เลยกดชุบชีวิตตัวเองแล้วก็ พยายามดูว่าไอโลน่าผมเนี่ยรี cooldown ทันไหมแต่ตอนนี้มันไม่ทันก็เลยทำ damage อย่างเดียวครับเท่าที่ทำได้เห็นว่าบอสมันใกล้ตายแล้วด้วยเนาะ จะเห็นว่า mechanic ตรงนี้มันไม่ได้ยากอะไรนะขอแค่ทำ damage ทันแทงก็คอยหลบการโจมตีของบอสไปเรื่อยๆ ตอนเล่นนี่ลุ้นแล้วลุ้นอีกเลยครับไม่รู้จะหลบยังไงดี <laughs> แต่ด้วยการร่วมแรงร่วมใจความสามัคคีของปาร์ตี้นะครับก็ทำให้ผมเนี่ยผ่านด่านมังกรน้ำแข็งระดับ hard ได้แล้วครับผม สุดยอดไปเลย เอาล่ะครับและนั่นคือเทคนิคทั้งหมดสำหรับการลง dungeon มังกรน้ำแข็งระดับ hard นะครับ ถ้าหากชอบแล้วก็รบกวนกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วย สวัสดีครับผม